ควรรู้ฉลากวัตถุอันตรายอ่านให้เป็นใช้ตรงโรคแมลงปลอดภัยต่อผู้ใช้ สารเคมีหรือวัตถุอันตรายในการกำจัดแมลงเราเคยอ่านหรือสังเกตไหมว่าฉลากในขวดยามีอะไรบ้างแถบสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินคืออะไรวันนี้คนเกษตรมาไขข้อข้องใจและก็จะเล่าสู่กันฟัง พูดถึงเรื่องของฉลากสารเคมีหรือสารป้องกันกำจัดแมลงเกษตรกรหลายคนมองข้ามไม่สนใจจริงๆแล้วนะครับเกษตรกรควรหัดมาอ่านฉลากกำกับยาบนขวดสารเคมีดูนะครับมันมีประโยชน์มาก ทีนี้เรามาดูนะครับบนฉลากสารเคมีมีอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับข้างบนสุดเราจะเจอกลุ่มของสารกำจัดแมลง ซึ่งมันจะบ่งบอกว่ายาตัวนี้ทำหน้าที่อะไรซึ่งกลุ่มสารแต่ละตัวก็มีกลไกการทำงานและก็ออกฤทธิ์ที่แตกต่างกัน ต่อมาก็จะเป็นชื่อการค้าซึ่งเป็นชื่อที่แต่ละบริษัทตั้งชื่อขึ้นเพื่อให้เกษตรกรจดจำและก็เรียกชื่อได้ง่ายบางคนจำแต่ชื่อการค้านะครับซึ่งมันจะจดจำยากเพราะว่าบริษัทเคมีเกษตรในประเทศไทยมีเยอะมากเวลาเข้าร้านยาไปถามชื่อการค้าหลายๆร้านก็งงนะครับเพราะว่าแต่ละบริษัทก็จะตั้งชื่อของเขาเอง แต่ที่สำคัญมากกว่าชื่อการค้านะครับก็คือชื่อสามัญก็คือด้านล่างถัดมาจะเป็นชื่อสามัญชื่อที่เราคุ้นเคยกันดีไม่ว่าจะเป็นอะบาเมกติน ด้านล่างต่อมาก็จะเป็นทะเบียนวัตถุอันตรายซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าทะเบียนวัตถุอันตรายบ่งบอกว่าได้รับการขึ้นทะเบียนต่อกรมวิชาการเกษตรถูกต้องถ้าฉลากสารเคมีใดไม่มีทะเบียนวัตถุอันตรายหรือทะเบียนแสดงว่าสารเคมีนั้นอาจเป็นสารเคมีที่ปลอมหรืออาจซึ่งเมื่อใช้ไปแล้วนะครับอาจเกิดอันตรายหรือไม่ได้คุณภาพและสิ่งสำคัญต้องมีทะเบียนหมดอายุเราต้องดูในส่วนตรงนี้นะครับถ้าทะเบียนหมดอายุนั่นหมายความว่าสารเคมีอาจจะไม่ได้คุณภาพหรือเสื่อมคุณภาพได้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นสารสำคัญก็จะบ่งบอกว่ามีสารสำคัญอะไรบ้างเช่นอะบาเมกติน หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู วี อี ซี ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ของสารนะครับว่ามี หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และก็รหัส อี ซี ที่อยู่ข้างหลังนะครับก็จะบ่งบอกลักษณะทางกายภาพของสารนั่นเองเช่น อี ซี ก็จะบ่งบอกว่าเป็นกลุ่มสารที่มีน้ำมันเป็นตัวทำละลายหรือว่า ดับเบิลยู พี ก็จะบ่งบอกว่าสารนั้นอยู่ในรูปแบบของผงหรือแป้งซึ่งมันจะส่งผลต่อเวลาเราเอาสารหลายๆตัวไปผสมกันนะครับหรือว่ากลุ่มสารที่เป็นยาเย็นยาร้อนซึ่งอาจจะเป็นพิษต่อยอดหรือดอกพืชได้นะครับข้างล่างสุดนะครับก็จะเป็นแถบสีแสดงความเป็นพิษซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามชั้นนะครับตามลำดับความเป็นพิษแถบสีแดงระดับความเป็นพิษชั้นหนึ่งคือระดับความเป็นพิษร้ายแรงนะครับต่อมาก็คือแถบสีเหลืองระดับความเป็นพิษที่ชั้นสองคือจะมีพิษระดับปานกลางนะครับส่วนสีน้ำเงินระดับความเป็นพิษจะอยู่ชั้นสามหรือว่ามีพิษน้อยนะครับซึ่งอัตราความเป็นพิษไม่ได้เป็นพิษต่อแมลงแต่มันเป็นความบ่งบอกถึงความเป็นพิษต่อคนหรือผู้ใช้นะครับต้องระมัดระวังให้ดีและแถบสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน ไม่ได้บ่งบอกว่าสีแดงมีอัตราความเข้มข้นในการกำจัดแมลงได้ดีกว่าสีเหลืองหรือสีน้ำเงินนะครับ และอีกด้านของฉลากยานะครับก็จะมีชื่อบริษัทผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายลักษณะอาการเป็นพิษการแก้อาการเป็นพิษเบื้องต้นและในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำแนะนำสำหรับแพทย์คำแนะนำสำหรับแพทย์หมายความว่าคำแนะนำในการรักษาของแพทย์ดังนั้นนะครับในเมื่อเราใช้สารเคมีหรือสารกำจัดแมลงแล้วก็ควรที่จะเก็บขวดหรือฉลากยาไว้เมื่อเกิดอาการเป็นพิษหรือแพ้สารเคมีให้นำฉลากยานี้นะครับไปให้แพทย์ด้วยแพทย์ก็จะรู้ว่าเราแพ้สารเคมีอะไรก็จะทำการรักษาตามชนิดของสารเคมีนั้นนะครับ นี่ก็คือความจำเป็นของฉลากยาข้างขวดที่เขียนแนะนำไว้นะครับต่อไปนี้เกษตรกรแต่ละคนก็คงจำเป็นจะต้องมีการอ่านฉลากยากันแล้วนะครับเพราะว่ามีประโยชน์มากมายทั้งในส่วนของวิธีการใช้ชื่อสามัญวัตถุอันตรายวันหมดอายุและกลุ่มสารเคมีที่มีฤทธิ์ตรงตามความต้องการในการกำจัดแมลงหนอนเพลี้ยแต่ละชนิดได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรสุดท้ายเช่นเคยก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรร่ำรวยร่ำรวยเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ